กองบังคับการตำรวจจราจรประกาศย้ำเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนหลีกเลี่ยงเส้นทางปิดการจราจรบนถนนจรัญสนิทวงศ์ขาออกแยกท่าพระเนื่องจากก่อสร้างเสาตอม่อรถไฟฟ้าจากปากซอยคริสตจักรถึงทางเข้าซอยจรัญสนิทวงศ์3นาน 3 เดือนเริ่มวันนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดสั่งตั้งคณะกรรมการสอบผู้อำนวยการโรงเรียนศรีธวัชวิทยาลัยถูกชาวบ้านร้องเรียนตัดไม้พยุงและยางนาในโรงเรียนขาย 3 ต้นให้รายงานผลภายใน 15 วันหากผิดจริงแจ้งข้อหาลักทรัพย์ทางราชการ พนักงานเสิร์ฟหนุ่มวัย 30 ปีตามง้อขอคืนดีแฟนสาวไม่สำเร็จบีบคอเสียชีวิตพร้อมลูกในท้อง 2 เดือนแล้วแขวนคอตายหนีความผิดภายในหอพักย่านถนนโพธารามเมืองเชียงใหม่ทิ้งจดหมายระบุข้อความขอโทษและเบอร์โทรให้ญาติมารับศพ
สนับสนุนโดยไดมอนด์บลูผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรามารีนคอลลาเจนไตรเปปไทด์ 10,000 มิลลิกรัม
ครีมกันแดดสำหรับผิวหน้าโปรเมดซัน SPF 50+.